บทที่ 46 กลับมาเยี่ยมบ้าน ตอนพบค่ำหลังจากเรียนดนตรีไทยเสร็จ หนุ่มน้อยก็เตรียมตัวกลับเรือนของตน ขณะเดินลงบันได ครูสอนพูดตามหลังว่า วันพระหน้า ฉันจะไปธุระที่อำเภออิน เธอจะตามไปเยี่ยมบ้านก็ได้นะ หนุ่มเจริญดีใจจนเนื้อเต้นเมื่อได้ยิน รีบเดินขึ้นบันได แล้วก็ถาม ครูจะไปยังไงครับไปเรือเขียวหรือเรือแดง ไปเรือส่วนตัวกับเพื่อนฉัน เขาจะไปงานบวชญาติที่อำเภออิน เลยชวนฉันไปเที่ยว มีที่นั่งเหลืออีกหลายที่ เรือลำใหญ่จุได้ร่วม30ส่งเธอที่สิงห์บุรี วันรุ่งขึ้นมารับ ส่วนเวลากี่โมงนั้นค่อยนัดกันอีกที ผมก็ได้นอนที่บ้านคืนเดียวใช่ไหมครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้กลับเลยไม่ใช่หรือ เธอมาอยู่บางกอกกี่ปีแล้ว2 ปีเต็มครับ ผมคิดถึงคุณยาย ได้กลับไปคืนเดียวก็ยังดี ผมขออนุญาตไปด้วยนะครับ ตกลงและฉันจะบอกเพื่อนให้ เราจะออกเดินทางกันตอน 4:00 ของวันโกน วันพระก็เดินทางกลับ อาจจะถึงดึกแต่เธอก็ไม่ต้องขาดโรงเรียน จะพาแม่โกสุมกับแม่รัตนาไปด้วย เพื่อนฉันเขาก็จะพาครอบครัวไปเหมือนกัน คงสนุกเพราะว่าไปกันหลายคน แต่ถ้าใครเกิดเมาเรือแล้วก็หมดสนุกเลยนะครับ วันที่มาบางกอก เพื่อนผมเมาเรือ นอนตักผมเป็นชั่วโมงชั่วโมง เขาหมายถึงหนุ่มกันเชียง ออกใจหายที่จะกลับไปแต่ผู้เดียว ครูสอนจึงเอื้อเฟื้อขึ้นว่า ถ้าเกิดเพื่อนของเธอจะไปด้วยก็ได้นะ ที่นั่งยังเหลือ เขาไปไม่ได้หรอกครับครู หนุ่มน้อยพูดเสียงเศร้า ทำไมล่ะ ถามอย่างแปลกใจ เขาตายแล้วล่ะครับ ตายเมื่อกลางเดือน 12คนฟังรู้สึกสังเวช นึกถึงหัวอกของคนที่เป็นพ่อแม่ อุตส่าห์ส่งลูกมาเรียนบางกอก หวังจะให้ได้ดีมีวิชา ครั้นลูกมาตายวายชีวาคงเสียใจจนแทบจะควบคุมสติไม่ได้นั่นเทียว เขาเป็นอะไรตาย แม้ไม่อยากถาม หากก็อยากจะรู้ ขี่รถไต่ถังตกลงมาตายครับ ในงานเจดีย์ภูเขาทองที่ผ่านมานี่ใช่ไหม ทำไมครูทราบล่ะครับ ฉันอ่านหนังสือพิมพ์ อันที่จริงไอ้การแสดงที่ทำให้คนอื่นต้องเสียชีวิตเนี่ย น่าจะเลิกได้แล้ว ฉันว่ามันไม่คุ้ม ชีวิตมีค่ากว่าเงินทองมากนัก แต่บางคนเขาไม่ได้หวังจะได้เงินนี่ครับครู หนุ่มน้อยหมายถึงตัวเอง ซึ่งคิดจะเป็นแชมป์ขี่รถไต่ถัง ขณะที่หนุ่มกรรเชียงอยากได้เงิน แล้วเขาหวังอะไรล่ะ ชื่อเสียงครับ บางคนเขาอยากจะมีชื่อเสียงทางเป็นแชมป์ขี่รถไต่ถัง น้ำเสียงยังบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจ แม้ว่าความฝันได้พังทลายลงสิ้นแล้ว เป็นความคิดที่โง่เขลาที่สุด ครูสอนลงความเห็น คนฟังถึงกับสะดุ้งที่อยู่ดีๆก็ถูกด่า ครูสอนหารู้ไม่ว่ากำลังด่าลูกศิษย์ตัวเอง โง่ยังไงครับ เพราะคิดตื้นๆนะสิ คนที่ตายแบบนั้นจะเรียกว่าเป็นวีรบุรุษหรือเปล่า และก็คงไม่มีใครคิดจะสร้างอนุสาวรีย์ให้ ถ้าตายเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ว่าไปอย่าง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกหนุ่มๆสมัยนี้ ถึงได้คิดกันโง่ๆเป็นลูกเป็นหลานฉันจะตีให้ตายเชียว คำพูดของครูสอนทำให้หนุ่มน้อยได้คิด จริงสินะ ถ้าเขาต้องตายไปแบบเดียวกับหนุ่มกรรเชียง คนที่ต้องเสียใจมากที่สุดก็คือยาย เห็นลูกศิษย์ยืนหน้าเศร้า คนเป็นครูจึงถาม เธอคงจะคิดถึงเขามาก ก็น่าอยู่หรอก อุตส่าห์หอบหิ้วกันมาจากต่างจังหวัด แต่ก็นั่นแหละ คนเราเมื่อถึงที่ตาย ถึงจะไม่ได้มาบางกอก ก็ต้องตายอยู่ดี เธอต้องทำใจให้ได้ เอาละ กลับไปอ่านหนังสือทำการบ้านได้แล้ว หนุ่มน้อยจึงไหว้คนเป็นครูอีกครั้ง แล้วเดินลงบันไดกลับไปยังเรือนที่ตนอยู่ ความยินดีที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ทำให้หนุ่มเจริญปลาบปลื้มจนนอนไม่หลับ คนที่เขาคิดถึงมากที่สุดก็คือยาย รองลงมาคือบิดามารดาและพี่ๆ ส่วนเพื่อนๆนั้น เขาก็คิดถึง แล้วก็เกิดความกังวลว่า คงไม่ได้พบกัน ด้วยเวลามีจำกัด กว่าเรือจะไปถึงสิงห์บุรีคงบ่าย เขาต้องเดินจากท่าเรือไปบ้าน จากนั้นก็ไปเยี่ยมบิดามารดา ก็ดีเหมือนกันที่ไม่มีเวลาพบเพื่อนๆ มิฉะนั้นก็ต้องถูกต่อว่าต่อขาน ที่พาหนุ่มกรรเชียงมาตาย ยิ่งนายลานกับนางบัวไขนั้น ขออย่าให้พบเลย เวลา6 โมงเช้า เมื่อหนุ่มเจริญมาถึงโต๊ะอาหารที่เรือนใหญ่ คุณรัตนานั่งคอยอยู่แล้ว เธอตักข้าวให้เขา และตัวเองเมื่อรับประทานเสร็จก็ช่วยกันล้างจาน แล้วจึงเดินไปขึ้นเรือที่ศาลาท่าน้ำ ท่าทางคุณเจริญคงนอนไม่เต็มกระมัง ดูตาโหลเชียว คุณรัตนาทักด้วยเป็นคนช่างสังเกต ครับเมื่อคืนผมนอนไม่หลับ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ ถามอย่างเป็นห่วง ไม่มีครับ เพียงแต่ผมดีใจที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านสิงห์บุรี ครูจะให้ผมไปด้วย ดีจริง รัตนากับคุณแม่จะไปกับคุณพ่อ คงสนุกนะคะ ครับ ถ้าไม่เมาเรือเสียก่อน คงไม่กระมัง รัตนานั่งเรือไปโรงเรียนทุกวันนี่นา มันไม่เหมือนกันหรอกครับ เรือที่เรานั่งเป็นเรือหางยาว แล้วก็ใช้เวลาวิ่งเพียงชั่วโมงเศษๆแต่เรือไปสิงห์บุรีเป็นเรืออีกแบบหนึ่ง แล้วก็ต้องนั่งเกือบ10 ชั่วโมง หนุ่มน้อยอธิบาย ถ้าอย่างนั้นรัตนาจะไปหาของเปรี้ยวๆไว้รับประทานในเรือ จะได้ไม่เมา ดีครับ กันไว้ดีกว่าแก้ คุณโกสุมมองดูสองหนุ่มสาวที่เดินเคียงคู่กันไปยังท่าน้ำ แอบชื่นชมในใจว่าช่างสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ครั้นเมื่อนึกถึงคำพูดของพ่อเจริญ ความชื่นชมก็เปลี่ยนเป็นความฉงนสนเท่ จึงแอบค่อนในใจว่า คนอะไรคิดไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ไม่อยากแต่งงาน แต่ก็ไม่อยากบวช ครั้นแล้วก็สรุปเองเสร็จสรรพ คนเกลียดพระอีกหน่อยจะต้องไปเป็นพระ พ่อหนุ่มคนนี้จะต้องบวชไม่สึก ยายกลับจากซื้อของที่ตลาดโดยมีนางสาวจำแลงหาบสาแหรกเดินตามหลัง เวลา2 ปีผ่านไป ดูเหมือนจะลักพาเอาเรี่ยวแรงของยายไปด้วย เพราะก่อนหน้ายายยังหาบของไหว มาบัดนี้ กำลังวังชาลดน้อยถอยลง จนแม้แต่จะเดินก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วย กระนั้น ยายก็ไม่ยอมแพ้สังขาร เมื่อถึงวันโกนก็ต้องไปตลาดซื้อของมาเตรียมไว้ทำบุญในวันพระ เมื่อถึงบ้าน ยายสั่งให้หลานสาวหาข้าวหาปลามากินกัน จัดสำรับเสร็จ หลานสาวไม่ยอมกิน หล่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวที่ตลาด หากยายไม่อนุญาต จึงประชดด้วยการไม่กินข้าว เอ็งไม่หิวหรอกหรือ ยายถามอย่างนั้นเองรู้ว่าหลานงอน หิวแม่หลานสาวตอบเสียงห้วน และทำไมไม่กิน ก็ข้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเบื่อข้าวเต็มทีแล้ว อย่าเรื่องมากนักเลยนางจำแลงกินอะไรมันก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละ ข้าวบ้านเรามีกินทำไมต้องไปซื้อเขากินให้เสียเงินเสียทองเปล่าๆสู้เก็บเงินไว้ให้ลูกหลานดีกว่า ยายเทศนาซ้ำๆแบบนี้แทบทุกวันโกน ข้าไม่มีลูก นางสาวจำแลงเถียง แต่เองก็มีหลานเชื่อข้าเถอะ ถ้าเองใช้จ่ายฟุ่มเฟือยวันข้างหน้า จะไม่มีสมบัติไว้ให้คนรุ่นหลัง ยายกับอีกแค่เงินสลึงเดียว มันจะไปหนักหนาอะไร ข้าว่ายายขี้เหนียวไม่เข้าเรื่อง ให้ข้าหาบของไปขาย หาบทั้งขาไปขากลับขอกินก๋วยเตี๋ยวแค่ชามเดียวก็ไม่ให้ หลานสาวรู้สึกเคืองแค้น เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเกือบทุกวันโกน ไม่รู้ยายจะใจแข็งไปถึงไหน ก็ไม่ใช่เพราะความตระหนี่ถี่เหนียวหรอกหรือ ข้าถึงมีสมบัติไว้ให้ลูกหลาน ที่เองมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะบรรพบุรุษของเองรู้จักเก็บรู้จักใช้หรอกหรือ เองอย่ามาดูถูกเงินเฟื่องเงินสลึงว่าไม่มีค่า เงินบาทเงินร้อยมาจากเฟื่องจากสลึงนี่แหละ ตอนไอ้หนูอยู่กับข้าเขาก็หาบของไปขายให้ข้า หาบทั้งขาไปขากลับ ข้ายังไม่ยอมให้กินก๋วยเตี๋ยว ตอนนั้นชามละ3 สตางค์เอง แล้วเรื่องอะไรจะให้เองกินชามละตั้งสลึง ยายอธิบายได้ชัดถ้อยกระทุงความ แล้วจึงกินข้าวคนเดียวอย่างอร็ดอร่อย ไม่สนใจหลานสาวที่นั่งกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อก ในที่สุดจึงต้องคดข้าวมานั่งกินกับยาย โดยว่าหิวจนแสบท้อง อิ่มข้าวกันแล้วยายสั่งให้หลานสาวโม่แป้งเพื่อทำขนมบัวลอยไข่หวาน ยายแช่ข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่ตอนตี 4เมื่อโม่แป้งเสร็จก็จะนำแป้งที่โม่ละเอียดแล้ว มาใส่ถุงผ้าดิบ มัดปากถุงให้แน่น ใช้โม่ทับเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นจึงจะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆต้มกับน้ำตาลและก็กะทิ เรือส่วนตัวลำใหญ่จอดที่ท่าน้ำสิงห์บุรี หนุ่มน้อยนายหนึ่งเดินขึ้นจากเรือ สองมือหิ้วฉลอมใบเขื่องข้างละใบ สาวน้อยโบกไม้โบกมือให้เขา พลางสั่งความ พรุ่งนี้บ่าย 3 โมงจะมารับนะคะ ขึ้นจากเรือเสร็จหนุ่มเจริญก็วางฉลอมลง หันไปไหว้พวกผู้ใหญ่ในเรืออีกครั้ง และโบกมือตอบสาวน้อย เที่ยวให้สนุกนะครับ เขายืนดูกระทั่งเรือออกจากท่ามุ่งหน้าไปทางเหนือ จุดหมายคืออำเภออินบุรี นาฬิกา ไวเลอร์ที่ข้อมือข้างขวา คงจะสะดุดตาผู้คน หนุ่มน้อยสังเกตว่าใครๆก็มองมาทางเขา และแล้วลุงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาถาม พ่อหนุ่มกี่โมงแล้ว เขาก้มดูนาฬิกาข้อมือทั้งที่รู้ว่ามันหยุดทำงานมาปีกว่าแล้ว ดูนาฬิกาพอเป็นพิธีแล้วก็เงยหน้าดูพระอาทิตย์ ก็พอจะคำนวณเวลาแล้วก็นาทีได้ บ่าย 2:30ครับ เขาตอบ ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ลุงคนนั้นกล่าวและเดินเลี่ยงไปทั้งที่ยังคลางแคลงใจ ว่าเหตุใดพ่อหนุ่มต้องแงนหน้าขึ้นดูดวงตะวันด้วย เดินไปสักครู่ก็ต้องหยุด พักวางฉลอม ในมือ ลงกับพื้น เพราะทั้งหนักทั้งเจ็บมือ ส่วนเรื่องเหนื่อยนั้นพอทนได้ ชายคนหนึ่งเดินตรงมายังเขา ตามองเขม็งที่ข้อมือข้างขวา น้องชายใส่นาฬิกาโก้จังกี่โมงแล้ว หนุ่มน้อยจำต้องก้มดูนาฬิกา หากคราวนี้ไม่จำเป็นต้องแงนมองดูดวงตะวัน ก็ตอบได้ บ่าย 2:40 น.ครับ เขากะว่าเดินมาได้10 นาทีแล้ว นาฬิกาโก้จังยี่ห้ออะไรนะ คนถามดูสนใจนาฬิกาเป็นพิเศษ ไวเลอร์ ยืดอกตอบแสดงความภาคภูมิ ซื้อมาจากบางกอกหรือ ขอโทษเถอะกี่ช่างนะ เขาอยากจะตอบว่า10 ช่าง แต่ก็ฉุกคิดได้ว่าอาจไม่ปลอดภัยต่อชีวิต ผู้ชายคนนี้อาจจะฆ่าเขาเพื่อชิงนาฬิกาก็เป็นได้ ผมไม่ทราบหรอกครับ มีคนเขาให้มาคงไม่กี่ตำลึง พูดจบก็ ก้มลงหิ้วฉลอมเดินต่อไป แล้วก็น่าแปลกกว่าทุกครั้งที่เขาหยุดพัก ต้องมีคนมาถามเวลา แล้วก็ชมนาฬิกาที่เขาใส่ ความจริงนาฬิกาเรือนนี้ เขาได้มาจากมารดา แม่จวนซื้อให้เป็นของขวัญเมื่อเขาไปเรียนต่อที่บางกอก เขาเก็บไว้อย่างดี และนำออกมาใช้ตอนไปโรงเรียน มันเดินอยู่สัก3 เดือนแล้วก็หยุด หากเขาก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจ คงใส่ทุกวันเหมือนกับว่ามันยังดีอยู่ คนที่รู้ว่ามันไม่เดิน มีอยู่2 คนคือคุณประพจน์กับคุณรัตนา เขาเดินไปหยุดพักไป ใจนั้นภาวนาว่าขออย่าได้พบคนรู้จัก เกือบชั่วโมงจึงถึงบ้านที่เคยอยู่กับยาย เมื่อเดินเข้าประตูรั้วบ้าน นางด่างกับนางดำวิ่งเห่ากันโชคเข้ามาหา แต่เมื่อรู้ว่าเขา มันก็หยุดเห่าและเข้ามาเคล้าแข้งเคล้าขานาย เอ็งสองตัวดูแก่ลงไปถนัดเลยนะ ข้าไปแค่2 ปีทำไมพวกเอ็งถึงแก่จนผิดหูผิดตาอย่างนี้ เขาวางฉลอมลงพลางพูดจาทักทาย นายเองก็แก่เหมือนกันหากพูดได้ เจ้าสุนัขสองตัวคงพูดอย่างนี้ ออกลูกกี่ครอกแล้วล่ะ พวกเองละก็ไม่มีอะไรหรอกนอกจากกินกับนอน แล้วก็ออกลูก โชคดีนิดนึงตรงที่ไม่ต้องเลี้ยงเอง พอหย่านมก็มีคนมาขอไปเลี้ยง ไม่งั้นบ้านข้าคงมีหมาเป็นร้อยตัวแล้วมั้ง นายก็ยังบ่นเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละนะ นางด่างอยากจะพูดอย่างนี้ หายเหนื่อยแล้วหนุ่มน้อยก็หิ้วฉลอมขึ้นบ้าน นางสาวจำแลงได้ยินเสียงนางด่างกับนางดำเห่า คิดจะออกมาดูว่าใครมา แต่เมื่อเสียงนั้นหายไปจึงโม้แป้งต่อ ครั้นเห็นน้องชายหิ้วฉลอมขึ้นบันไดมาก็ดีใจ รีบวิ่งออกไปรับและช่วยถือของ ยายไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่า2 ปีมานี้ หูตาของยาย ทำหน้าที่ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน แต่มันทำงานมาร่วม90 ปีแล้ว จึงสึกหรอไปตามเหตุปัจจัย ยายกำลังขัดขันลงหินเพื่อจะใส่ข้าวไปวัดในวันพรุ่งขึ้น มือทั้งสองเปลอะไปด้วยขี้เถ้าและมะขามเปียกที่ใช้ขัด ครั้นหลานชายมาคุกเข่าข้างๆแล้วกราบที่เท้า อารามดีใจจึงกอดเขาแน่น ทั้งที่มือเปื้อน ต่างดีใจจนน้ำตาไหลทั้งสองคน เอ็งมายังไงไอ้หนู นี่ยายไม่ได้ฝันไปนะ ฝันอะไรกลางวันแสกๆเลยยาย นางสาวจำแลงทนฟังไม่ได้ จึงพูดขึ้นด้วยเสียงค่อนข้างดัง นี่เอ็งไปให้พ้นหูพ้นตาข้าไปข้าจะคุยกับหลานข้า ไปก็ได้ แหมทำยังกับข้าไม่ใช่หลานอย่างนั้นแหละ เอาไว้หลานยายกลับแล้วอย่ามาเรียกใช้ข้าก็แล้วกัน พี่สาวหนุ่มเจริญบ่นกระปอดกระแปดแล้วก็เดินเลี่ยงออกมา จุดสนใจของหล่อนอยู่ที่ฉลอมสองใบ จึงถือวิสาสะเปิดออกดู ปรากฏว่าใบหนึ่งบรรจุมะพร้าวปอกเปลือกออกแล้ว แลเห็นกะลาดำเมี่ยม อีกใบหนึ่ง เป็นมังคุด ยายหันมาเห็นจึงถาม เอ็งซื้ออะไรมาฝากยายหรือไอ้หนู ไม่ได้ซื้อหรอกครับ ครูสอนคนที่ผมไปอยู่ด้วยท่านให้มะพร้าวกับมังคุดมาฝากยาย ของจากสวนท่าน ไม่ได้ซื้อหาอะไรหรอก อย่างนั้นหรือ แล้วเองจะกลับเมื่อไร พรุ่งนี้บ่าย 3เรือจะมารับท่าน้ำครับ ตอนนี้เข้าไปอินบุรีกัน ผมขอเข้ามาเยี่ยมยายด้วย งั้นเองก็ได้อยู่บ้านวันเดียว แต่ก็เอาเถอะยังดีกว่าไม่ได้มา พรุ่งนี้เองกลับยายจะฝากข้าวขาวจำปา กับพวกปลาย่างปลาเค็มไปให้เขาเป็นการตอบแทน นางจำแรงเอ้ย ยายหันมาสั่งหลานสาว เอาข้าวขาวจำปลามา2 ถัง แล้วเดี๋ยวออกไปซื้อปลาย่างปลาเค็มที่ตลาดมาให้ข้าด้วย จะเอาไปให้ครูของหลานข้า เห็นไหมล่ะพูดยังไม่ทันจะขาดคำก็เรียกใช้ข้าแล้ว หลานสาวค้อนประหลับประเหลือกก่อนลุกออกไปจัดการตามคำสั่งของผู้เป็นยาย